นี่คือนักฟุตบอลที่ไปสุดครับไปถึงยุโรปนะครับแล้วก็โอ้โห กลับมาอยู่ในช่วงเวลาที่ย่ำแย่ครับจนเกือบที่จะเลิกเล่น ผู้คนเนี่ยมองว่าหมดสภาพแล้วแก่แล้วฟอร์มตกบาดเจ็บแต่ท้ายที่สุดครับเขาทำได้สำเร็จครับตอนนี้เขาสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามในศึกฟุตบอลไทยลีกได้สำเร็จ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JohnStory ครับทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่านะครับวันนี้ผมจอนนะครับจะมาเล่าถึงนักฟุตบอลที่เป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูครับสักประมาณ สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาเขามีช่วงเวลาที่ถือว่าย่ำแย่นะครับแล้วก็ผู้คนเนี่ยมองว่าหมดสภาพแล้วแก่แล้วฟอร์มตกบาดเจ็บแต่ท้ายที่สุดครับความพยายามเอ่ยการผ่านช่วงเวลาร้ายๆนะครับการ control สภาพจิตใจต่างๆของเขาเขาทำได้สำเร็จครับตอนนี้เขาสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามนะครับในศึกฟุตบอลไทยลีกได้สำเร็จนะครับอย่างที่เขาหวังไว้และพาเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศศึกฟุตบอลถ้วยนะครับในประเทศได้เป็นครั้งแรกในรอบเจ็ดปีเต็มนั่นก็คือกวินทร์ธรรมสัจจานันท์ครับผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยทราบกันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับผู้ชายคนนี้ว่านี่คือหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งเลยนะครับที่สุดของทีมชาติไทยครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของเจ้าตองกวินทร์ธรรมสัจจานันท์ครับนี่คือนักฟุตบอลที่ไปสุดครับไปถึงยุโรปนะครับแล้วก็โอ้โห กลับมาอยู่ในช่วงเวลาที่ย่ำแย่ครับจนเกือบที่จะเลิกเล่นแต่ตอนนี้เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังเรื่องราวของเจ้าตองนะครับก็ฝากทุกท่านนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับคอนเทนต์ของจอนนะครับที่เล่าเรื่องราวแล้วก็มีเดินทางไปที่ต่างๆนะครับใน YouTube รวมไปถึงช่องทาง Facebook นะครับก็จะมีบทความด้วยแล้วก็ TikTok นะครับก็มีเหมือนกันนะครับเป็นคลิปสั้นเจอจอนที่ไหนสามารถกด Follow กดติดตามกันได้นะครับอ่ะไปเล่าเรื่องราวของเจ้าตองกันครับกวินทร์ธรรมสัจจานันท์นะครับนี่คือเด็กหนุ่มที่เกิดในครอบครัวที่ดีนะครับมีคุณพ่อกับคุณแม่คอยฟูมฟักตั้งแต่เด็กนะครับนั่นก็คือคุณพ่อประมวลแล้วก็คุณแม่สุนทรีธรรมสัจจานันท์นะครับโดยเจ้าตองเนี่ยเริ่มเล่นฟุตบอลนะครับตั้งแต่อายุประมาณสักสิบปีนะครับโดยมีอาจารย์โรจนะสมุนไพรนะครับเป็นโค้ชคนแรกแล้วก็คุณแม่สุนทรีเนี่ยก็เดินทางไปส่งลูกนะครับฟูมฟักลูกลูกชายคนนี้นะครับโดยตอนแรกนะครับเจ้าตองเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนตรีมิตรวิทยานะครับในชั้นประถมศึกษาก่อนที่จะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในการคัดตัวทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีนะครับหลังจากที่คัดตัวนะครับแล้วก็ได้ไปแข่งที่ไซตามะครับนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นพร้อมเพื่อนร่วมรุ่นนะครับมีธีราทรบุญมาทันปวินวัฒน์บุญยงนะครับสุรเชษฐ์งามทิพย์นะฮะหลังจากที่ไป เล่นกับทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน สิบสอง ปีที่ไซตามะคัพเนี่ยเจ้าตองก็ได้ย้ายนะครับมาอยู่ในโรงเรียนลูกหนังที่ถือว่าเป็นราชาขาสั้นเบอร์อันดับต้นๆของเมืองไทยเลยนั่นก็คือโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีฮะโดยได้เข้ามาแล้วก็เรียนกับรุ่นเดียวกันกับวีรศักดิ์แม้นอินปวินวัฒน์บุญยงสุรเชษฐ์งามทิพย์นะฮะนี่คือนักเตะตอนนั้นเนี่ยที่ถือว่าเป็นระดับเต้ยเลยของวงการฟุตบอลนักเรียนของประเทศไทยหลังจากนั้นครับเขาก็ต้องปรับตัวนะครับเจ้าตองก็ต้องปรับตัวในการเข้ามาอยู่โรงเรียนอัสสัมชัญธนเพราะว่าเป็นนักกีฬาฟุตบอลของอัสสัมธนเนี่ยก็ต้องเป็นโรงเรียนกินนอนนะครับหลังจากนั้นครับก็อยู่ในการดูแลของมาสเตอร์เนตินะครับสุญญไกรซึ่งเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีของอัสสัมชัญธนบุรีในสมัยนั้นนะครับกิจวัตรของนักเรียนในสมัยนั้นที่เป็นนักฟุตบอลนะครับก็ต้องตื่นนอนตีห้าครึ่งนะฮะซ้อมหกโมงเช้าเรียนหนังสือประมาณ แปดเก้า โมงมาซ้อมอีกครั้งหนึ่งประมาณสี่โมงเย็นแล้วก็เชื่อหรือไม่ครับว่าในช่วงเวลานั้นครับในช่วงแค่มัธยมกวินธรรมสัจจานันท์เนี่ยเขามีคนบอกว่าเขาเนี่ยมักจะซ้อมต่อคนเดียวขนาดอยู่มัธยมนะยังมีวินัยขนาดนั้นเลยโดยมีคุณชนะเอี่ยมแสงใสนะครับนี่คืออดีตผู้รักษาประตูของธนาคารกรุงเทพนะครับแล้วก็สโมสรราชประชานะครับคอยติวช่วงหลังจากเรียนเสร็จนะครับหลังจากซ้อมเสร็จนะครับบางทีไม่มีซ้อมก็จะมาติวกับอาจารย์ชนะเนี่ยคนเดียวเลยฮะหลังจากนั้นนะครับเขาก็ได้ปีนรุ่นครับการปีนรุ่นเนี่ยก็คือการข้ามรุ่นนะครับข้ามอายุไปเล่นกับรุ่นพี่นั่นเองตอนอายุสิบหกปีครับกวินธรรมสัจจานันท์ก็มัดใจโค้ชจุ่นนะครับจตุพลจำประมลบานได้เป็นตัวจริงนะครับแบกอายุนะครับส่งลงสนามในศึกฟุตบอลโค้กคัพในสมัยนั้นโค้กคัพสมัยนั้นก็อายุประมาณสักสิบแปดปีโค้ชจุนบอกว่าผมเลือกเขาเป็นนักเตะที่แบกอายุที่สุดในรุ่นเลยแล้วก็เลือกที่จะลงตัวจริงตั้งแต่อายุประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ปีนะครับลงสนามร่วมกับรุ่นพี่ที่อายุประมาณสิบแปดปีเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์เป็นเด็กที่มีวินัยแล้วก็ตัวใหญ่ตั้งแต่เด็กเลยมีฝีมือตั้งแต่เด็กอันนี้คือโค้ชจุนนะฮะจตุพรประมลบานเนี่ยเป็นโค้ชของทางด้านโรงเรียนอัสสัมชัญธนนะครับก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าเออเลือกนักเตะคนนี้เนี่ยเพราะอะไรหลังจากนั้นครับกวินก็ได้แชมป์โค้กคัพนะฮะกับทางด้านอัสสัมชัญธนบุรีแล้วก็โบนัสของแชมป์โค้กคัพในครั้งนั้นเนี่ยได้ไปฝึกฝนที่ประเทศบราซิลนะครับประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วก็เจ้าตองเนี่ยได้โบนัสยิ่งกว่าครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในห้านักเตะนะครับที่ถูกเลือกนะครับจากโค้ชที่บราซิลนะครับให้ได้อยู่ต่อพร้อมกับโชคชัยชูชัยโชคดีอินทรลักษณ์คนนี้เป็นตำรวจแล้วตอนนี้นะฮะวีรศักดิ์แมนอินและก็ธีรศิลป์แดงดาครับนี่คือหนึ่งในตำนานกองหน้าของทีมชาติไทยเลยนะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยได้ซ้อมต่อที่สโมสรโบตาโฟโกนะครับแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นนะครับมันน่าเสียดายที่ต้องกลับก่อนเพราะว่ามีนักเตะนะครับที่เป็นนักฟุตบอลแลกเปลี่ยนเนี่ยแหละชาวญี่ปุ่นถูกลักพาตัวที่ประเทศบราซิลนะครับนี่ก็เป็นเรื่องเล่าของนักฟุตบอลในสมัยก่อนนะครับซึ่งมันมี detail รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ ทำให้นักเตะไทยนะครับเด็กๆไทยชุดนั้นเนี่ยกลับมาก่อนกำหนดนะครับหลังจากนั้นเจ้าตองครับก็ย้ายกลับมาแล้วก็มาอยู่สโมสรราชประชาซึ่งเป็นสโมสรเดียวกับที่นักเตะอัสสัมชัญธนในสมัยนั้นนะครับย้ายเข้าไปอยู่อย่างมุ้ยธีรศิลป์แดงดานี่ก็ต้องไปไปอยู่ที่ราชประชาก่อนประกิตดีพร้อมนะฮะรุ่นของมุ้ยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ที่ราชประชาทางด้านของตองกวินก็เช่นกันครับหลังจากนั้นก็เดินตามรอยรุ่นพี่นะครับมาอยู่กับราชประชาในถ้วยขอนะครับถ้วยพระราชทานขอนะครับแล้วก็มีดิวิชั่นสองดิวิชั่นหนึ่งแล้วก็ก่อนที่จะได้ย้ายมาอยู่กับสโมสรใหญ่นะครับอย่างเมืองทองยูไนเต็ดในรุ่นตอนนั้นเนี่ยเขาอายุเพียงแค่ประมาณสิบเก้า ปีเท่านั้นพอย้ายมาอยู่เมืองทองตอนวัยสิบเก้าก็ได้ลงสนามนะครับเป็นตัวจริงเลยแล้วก็พัฒนาฝีมือครับติดทีมชาติไทยนะครับตั้งแต่ชุดตั้งแต่ไบอันร็อบสันนะครับผมจำได้เลยว่าไบอันร็อบสันเนี่ยชอบตองกวินมากนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยตองกวินนะฮะไบอันร็อบสันเรียกตองเนี่ยมาติดทีมชาติตั้งแต่ประมาณสักปี สองพันสิบ ตอนนั้นเขาอายุประมาณแค่ ยี่สิบ ปีเขาบอกหน่วยก้านดีไบอันร็อบสันเคยบอกว่านี่คือนักเตะที่ถ้าเทียบกันปอนต่อปอนในวัยเดียวกันเนี่ยถือว่าดีกว่าโทมัสคุสแซกนะครับซึ่งถือว่าเป็นอดีตผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยทีเดียวไบรอันร็อบสันเนี่ยเป็นตอนนั้นเนี่ยเขาทำหน้าที่นะครับเป็นตำนานของแมนยูแล้วก็เป็นทูตสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เคยมาคุมทีมชาติไทยอยู่ช่วงสั้นๆนะครับเขาเคยพูดว่าตองเนี่ยสามารถที่จะไปถึงได้แต่ว่าน่าเสียดายครับหลังจากที่ไบรอันร็อบสันไม่ประสบความสำเร็จกับทีมชาติไทยก็มีการลาออกไปแล้วก็ตองเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับหลังจากเอเชียนเกมปี สองพันสิบ มันก็ทำให้เรื่องข่าวข่าวข่าวลือว่าไบรอันร็อบสันจะหนีบเจ้าตองไปที่อังกฤษไปหาทีมให้เนี่ยมันก็มันก็หายไปนะฮะหลังจากนั้นเจ้าตองกวินนะครับก็อยู่กับทางด้านของเมืองทองยูไนเต็ดครับอยู่อย่างยาวนานเลยตั้งแต่ขึ้นมาประมาณอายุประมาณสิบเก้านะครับแล้วก็ได้แชมป์กับเมืองทองหลายต่อหลายถ้วยนะครับสำหรับกวินธรรมสัจจานันท์สิบปีเต็มๆครับตั้งแต่ประมาณปี สองพันแปด สองพันเก้า จนถึง สองพันสิบเจ็ด ครับผลงานกับกวินกับกิเลนผยองนะครับพิสูจน์แล้วว่านี่คือนักเตะคนหนึ่งเลยที่ก้าวข้ามกำแพงของไทยลีกไปแล้วนะครับเขาลงสนามช่วงแรกให้กับเมืองทองตอนนั้นนะฮะสามร้อยสี่สิบเจ็ด เกมทุกถ้วยทุกรายการ สองร้อยสี่สิบหก เกมในศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับหนึ่งร้อยหนึ่ง เกมในรายการอื่นๆ clean sheet เนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เกมนะครับในศึกฟุตบอลทุกถ้วยทุกรายการนะครับเฉพาะไทยลีก clean sheet เกินกว่าหนึ่งร้อยนัดนะครับหนึ่งร้อยห้า เกมด้วยกันนะครับแล้วก็คว้าแชมป์เป็นว่าเล่นเลยกับเมืองทองยูไนเต็ดอยู่ในชุดแชมป์ไร้พ่ายนะครับของเมืองทองในปี สองพันสิบสอง แล้วก็เป็นอยู่ในชุดที่ได้แชมป์นะครับในปี สองพันสิบหก ด้วยสำหรับศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับซึ่งหลังจากนั้นครับในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับก็ได้มีข่าวใหญ่นะครับตองกวินธรรมสัจจานันท์นะครับก็ได้ย้ายจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะครับไปอยู่กับสโมสร โอ เอช ลูเวนในประเทศเบลเยียมซึ่งตอนนั้นสโมสร โอ เอช ลูเวนเนี่ยอยู่ใน ลีกรองนะครับของประเทศเบลเยียม แล้วก็มีทางด้านของกลุ่มบริษัท King Power นำโดยคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภานะครับประธานสโมสรของเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็ผู้บริหารของทางด้านกลุ่มบริษัท King Power เนี่ยไปซื้อทีมเวชลูเวนเอาไว้นะครับแล้วก็มีการนำนักเตะไทยนะครับในระดับทีมชาตินะครับรวมไปถึงนักเตะไทยในชุดเยาวชนนะครับไปอยู่กับสโมสรเวชลูเวนซึ่งหนึ่งในนักเตะไทยที่เคยไปอยู่กับโอเอชลูเวนนั่นก็คือทางด้านของกวินทร์ธรรมสัจจานันท์นั่นเองกวินเนี่ยย้ายไปนะครับด้วยการตามความฝันที่อยากจะเล่นในลีกยุโรปอยากจะเล่นในลีกต่างประเทศนะครับแต่ไปอยู่กับเวชลูเวนเขาก็ต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะเยอะมากๆครับซึ่งตองเนี่ยผ่านช่วงเวลาที่ต่อสู้อย่างยาวนานนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบ ที่มีเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับเจ้าตองเนี่ยลงสนามให้กับ โอ เอช ลูเวนไปเพียงแค่ประมาณ สิบเก้า เกมเท่านั้นก่อนที่ปี สองพันยี่สิบ นะครับจะถูกยืมตัวไปอยู่กับทางด้านของคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับที่มีชนาธิปสรงกระสินธ์อยู่ในสมัยนั้นนะครับปี สองพันยี่สิบ โอเคลดระดับลีกลงมานะครับเพราะว่าเวชลูเวนเนี่ยก็เลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดของเบลเยียมแล้วก็มีการแพร่ระบาดของโรคโควิดด้วยก็ลดระดับลีกลงมาจากยุโรปมาอยู่ในเอเชียมีเพื่อนร่วมทีมเป็นคนไทยเหมือนกันมีชนาธิปอ่ะโอเคจะได้มีเพื่อนกันนะครับแล้วก็อาจจะปรับตัวได้ง่ายขึ้นแต่กับคอนซาโดเล่ซัปโปโรครับก็มีเพียงแค่รายชื่อเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ลงสนามนะครับอยู่ใน bench มานั่งสำรองยี่สิบแปด เกมแต่ไม่ได้ลงสนามเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับส่วนถ้วยภายในประเทศเนี่ยลงสนามไป สอง เกมให้กับคอนซาโดเร่นะครับในปีนั้นซึ่งเป็นเกมที่เสมอกับโยโกฮาม่า เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็ชนะซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับในศึกฟุตบอลลูวานคัพหรือว่าเจลีกคัพนั่นเองนะฮะนี่คือจำนวนการลงสนามนะครับของเจ้าตองในการไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งมันน้อยมากทั้งปีเนี่ยมีแค่สองเกมเท่านั้นหลังจากนั้นเขาก็ได้ย้ายไปอยู่โอเอชลูเวนอีกครั้งหนึ่งนะครับในฤดูกาลช่วงครึ่งฤดูกาลหลังของปี สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ลงสนามไปอีกแค่ เกมเดียวนะครับสี่สิบสี่ นาทีเท่านั้นโดนเปลี่ยนตัวด้วยแล้วหลังจากนั้นนะฮะเจ้าตัวก็ต้องย้ายกลับมาที่ประเทศไทยนะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับในศึกฟุตบอลไทยลีกซึ่งมาในช่วงเลกที่สองก็คือต้นปี สองพันยี่สิบสอง แล้วจบ ห้า ปีเต็มครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด กลับมาอีกทีนึงคือปี สองพันยี่สิบสอง เจ้าตองเนี่ยไปเล่นที่ต่างประเทศนะครับลงสนามในศึกฟุตบอลลีกเพียงแค่ ยี่สิบ เกมเท่านั้นในศึกฟุตบอลถ้วยกับคอนซาโดเร่เนี่ยแค่สองเกมเท่านั้นซึ่งมันน้อยมากๆครับตอนที่จะไปเนี่ยก็โหมีข่าวข่าวความเคลื่อนไหวที่ในหน้าสื่อที่แบบโอ้ถูกยกย่องถูกชื่นชมครับแต่ว่าพอไปถึงเนี่ยต่อสู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับต่อสู้กับฟุตบอลยุโรปไม่ได้คนก็ไปมองว่าหมดสภาพไม่เก่งจริงอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งเจ้าตองก็ได้พูดถึงนะครับผมจำได้เลยว่าเขาโพสต์นะครับเขาโพสต์ขอบคุณก่อนที่จะกลับมาบ้านนะครับเขาโพสต์ขอบคุณการผจญภัยที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้นะฮะเขาโพสต์ว่าเขาขอขอบคุณคุณวิชัยศรีวัฒนประภาคุณอัยวัฒน์นะครับคุณเศรษฐา นะฮะคุณรวินี่คือผู้หลักผู้ใหญ่ของเจ้าตองที่เป็นส่วนในการผลักดันให้มันเกิดดีลที่มาจากเมืองทองแล้วก็ไปอยู่ทางด้านของ โอ เอช ลูเวน ที่ประเทศเบลเยียมนะครับซึ่งเขาบอกว่านี่คือผู้ใหญ่ที่มอบโอกาสให้เด็กคนหนึ่งได้ทำตามฝันในการไปเล่นฟุตบอลอาชีพที่ประเทศยุโรปตั้งแต่มกราคม สองพันสิบแปด นะครับจนถึงทางด้านของปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยได้ออกเดินทางไปแม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จแม้ไม่ค่อยได้ประสบการณ์เท่าไหร่แต่ว่าเขาได้เห็นการต่อสู้ที่เข้มข้นได้เห็นได้เจอกับภาษาใหม่ๆวัฒนธรรมความเป็นอยู่ใหม่ๆเจอความกดดันทุกวันสุขบ้างเศร้าบ้างตามภาษาชีวิตนะครับได้เรียนรู้สิ่งต่างๆทั้งในและก็นอกสนามขอบคุณพี่ป้าน้าอาคนไทยทุกคนนะครับที่คอยเอ็นดูตลอดไม่ว่าจะอยู่ที่ประเทศเบลเยียมหรือประเทศญี่ปุ่นนะครับตลอดหนึ่งปีขอบคุณทุกคนแล้วเขาก็จะกลับมาสู้ที่ประเทศไทยแต่การต่อสู้ในครั้งนั้นนะมันไม่ได้ง่ายเพราะว่ากวินเนี่ยกลับมาที่ประเทศไทยนะครับเขาเริ่มต้นกลับมาอยู่กับทางด้านของการท่าเรือแห่งประเทศไทยครับและลงสนามไปเพียงแค่หกเกมเท่านั้นในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง นะฮะและเป็นช่วงเวลาที่เขาเล่นได้ไม่ดีนะกวินได้ลงสนามไปเพียงแค่หกนัดนะมีจังหวะผิดพลาดหลายครั้งนะครับกับการท่าเรือ เอฟ ซี หลังจากนั้นครับเขาก็ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นะครับเริ่มมีอาการบาดเจ็บและก็ย้ายมาอยู่กับเมืองทองยูไนเต็ดซึ่งเป็นสโมสรที่เขาเคยเป็นลูกหม้อเคยอยู่ตั้งแต่อะคาเดมี่ของสโมสรอยู่ตั้งแต่เด็กๆครับและในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ครับหลังจากกลับมาอยู่กับกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดเขาไม่ได้ลงสนามเลยฮะเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บครับและผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับมันเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เจ้าตัวเนี่ยถูกเรียกติดทีมชาติไทยนะครับในชุดของมาโน่โพกิ้งในเกมชิงแชมป์อาเซียนเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งขยับมานะจากปี สองพันยี่สิบ ที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิดนะครับโดยปลายปีนั้นเนี่ยกวินติดทีมชาติครับแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าไม่ได้มีเกมที่ยุโรปกลับมาก็ยังไม่ได้ลงสนามให้กับสโมสรแต่ไปติดทีมชาติแล้วก็มันเป็นช่วงเวลาเดียวกันที่คุณพ่อของกวินก็ป่วยหนักนะครับแล้วก็เสียชีวิตตอนช่วงเวลาที่เจ้าตัวเนี่ยกำลังแข่งขัน อยู่ในนามทีมชาติไทยนะครับแล้วก็การ เสียชีวิตของคุณพ่อประมวลนะครับก็เกิดขึ้นก่อนเกมนัดชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup ด้วยนะครับซึ่งกวินเองก็มีจิตใจที่ห้าวหาญนะครับก็รับรู้เรื่องราวต่างๆก่อนหน้าที่จะ แข่งขันเพียงไม่นานแต่เขาก็ยังลงสนาม นะครับในรอบรองชนะเลิศเนี่ยเขาก็ยังลงสนามแล้วก็ระหว่างการแข่งขันเขาก็ยังทำแบบเต็มที่ทุกวินาทีนะครับก่อนที่จะกลับมาแล้วก็มีการจัดงานศพนะครับอย่างจริงๆจังๆนะเป็นงานของคุณพ่อนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปครับมันมีช่วงเวลาที่แย่มากๆคือนอกจากคุณจะไม่ได้เล่น สี่ห้า ปีแล้วคุณกลับมานะครับโดนวิพากษ์วิจารณ์นะครับในโซเชียล มีอาการบาดเจ็บหายไปเป็นปีเจ็บนี่เจ็บจริงๆนะฮะแล้วก็ทางด้านของคุณพ่อก็เสียในช่วงเวลาที่แบบว่าตัวเองก็ต้องการกำลังใจหลายอย่างครับแต่ว่ากวินครับผมเคยเจอเขาในงานงานหนึ่งนะครับเป็นงานเกี่ยวกับเจลีกนะครับเป็นงานเกี่ยวกับฟุตบอลเยาวชนแล้วก็ทางด้านของเจลีกตอนนั้นเนี่ยเขาประกาศไม่รับเงินเดือนถ้าไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้นะครับจนกว่าจะกลับมาได้เขาก็พยายามที่จะฟิตเนสพยายามที่จะกายภาพพยายามทำทุกอย่างครับเพื่อที่ตัวเองจะได้หายเจ็บและกลับมาลงสนามให้ได้นะครับในช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม เนี่ยเขาทำงานหนักมากไม่ได้ทำงานหนักในสนามนะทำงานหนักนอกสนามเพื่อที่จะให้ตัวเองฟิตกลับมาอีกครั้งหนึ่งโดยไม่รับเงินด้วยผมไปเจอเขาเนี่ยเขามาในฐานะโค้ชแล้วนะครับแล้วก็เราก็จะได้เห็นภาพตัวเขาเนี่ยเป็น coaching เป็นคน coaching ผู้รักษาประตูของเมืองทองยูไนเต็ดซึ่งผมเคยถามเขาว่ามีความหวังไหมที่จะได้กลับมาเล่นเขาก็บอกว่ามันมันก็มีความหวังตัวเขาเนี่ยมีความหวังอยู่แหละแต่ว่าไม่รู้ว่าร่างกายของเขามันจะตอบสนองกับความหวังกับความพยายามของเขาแค่ไหนแต่ว่าทางด้านของคุณหมอทางด้านของนักกายภาพเองก็ก็ยังเชื่อว่าโอเคอาจจะมีเปอร์เซ็นต์น้อยที่จะกลับมาเล่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแต่มันก็ยังมีเปอร์เซ็นต์อยู่ซึ่งมันมีเปอร์เซ็นต์เดียวเขาก็เขาก็พร้อมลุยและหลังจากนั้นครับสุดท้ายแล้วกวินครับก็สามารถกลับมาลงสนามให้กับเมืองทองยูไนเต็ดได้อีกครั้งหนึ่งครับโดยนัดแรกเนี่ยเป็นการลงสนามให้กับเมืองทองในเกม เจ ลีก เอเชีย Challenge นะครับที่ทางด้านของเมืองทองเนี่ยเจอกับคอนซาโดเล่ซัปโปโรซึ่งตอนนั้นทุกคนก็มองว่าเอ๊ะมาเล่นเป็นแบบโชว์เฉยๆหรือเปล่าก็ให้กวินลงเพื่อแบบนู่นนี่นั่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจ้างการตลาดเพราะเจ้าตัวเนี่ยเคยเล่นอยู่กับคอนซาโดเล่ซัปโปโรในประเทศญี่ปุ่นแต่ท้ายที่สุดกวินก็พิสูจน์ได้เห็นครับว่าเขาฟิตกลับมาจริงๆแล้วก็ได้ลงสนามณเวลานี้นะครับได้ลงสนามในศึกฟุตบอลไทยลีกเนี่ยไปแล้วสิบสองเกมนะครับสำหรับกวินธรรมสัจจานันท์กลับมานับหนึ่งกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับสถิติของเขาก็บวกกับสถิติที่เคยสร้างมานะครับนอกเหนือจากเรื่องของสถิตินะครับสิบสองนัดที่ลงสนามกับเมืองทองเนี่ยเก็บ clean sheet ไปเกือบครึ่งหนึ่งนะฮะห้า clean sheet จากสิบสองเกมแรกในฟุตบอลถ้วยภายในประเทศเนี่ยก็ช่วยให้เมืองทองยูไนเต็ดเข้าชิงชนะเลิศนัดล่าสุดครับที่เจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในรอบรองชนะเลิศศึกฟุตบอลรีโวลีกคัพ สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เซฟเป็นพลวันนะฮะมีหลายต่อหลายเซฟที่น่าชื่นชมมากๆแล้วก็เก็บ clean sheet กับทีมระดับแชมป์ไทยลีกอย่างปราสาทสายฟ้าได้ที่ บี จี Stadium ด้วยนะครับ ผู้คนก็กลับมา ให้กำลังใจกลับมาแบบ โหนี่กวินบินได้ comeback เรียบร้อยแล้วความพยายามของเขาครับสุดท้ายแล้วเขาก็ชนะทุกอย่างครับชนะเรื่องราวในชีวิตชนะจุดที่เป็นจุดที่น่าเศร้าโศกเสียใจในช่วงนั้นชนะ อาการบาดเจ็บชนะ มันชนะทุกอย่างอะครับชนะใจตัวเอง ชนะในการแข่งขันพาทีมที่เคยแบบว่าเป็นลูกหม้อเข้าชิงชนะเลิศอีกครั้งในรอบเจ็ดปีซึ่ง เจ็ดแปด ปีที่แล้วก็ยังมีเขาอยู่วันนี้เขากลับมานำทีมนำน้องๆโหนี่คือเรื่องราวของกวินทร์ธรรมสัจจานันท์สุดยอดมากๆนะครับกวินทร์ธรรมสัจจานันท์ครับนี่คือหนึ่งในนักเตะที่ใช้ความพยายามใช้พรแสวงนะครับสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจนปัจจุบันเนี่ยในวัย สามสิบสี่ ปีก็ยังถือว่าโลดแล่นอยู่ในลีกอาชีพได้อย่างแข็งแรงนะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวของกวินทร์ธรรมสัจจานันท์ที่ผมนำมาฝากทุกท่านให้ได้ฟังกันในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องจอนทุกช่องทางด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ